ไง มาเลยลูก มาปอกเก้าว้าว สวยงามพะยะค่ะ <laughs> การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับไม่เราควรลอกเลียนแบบนะครับนี่เป็นเกมนะครับไม่สนับสนุนให้ลงทุนนะครับผมสวัสดีครับนี่คือWIne2K นะผมเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่แต้ม5แต้มนะครับท่านผู้ชมยังไงดีอยู่ตัว มันป๊อก8โอ้สวยแล้วกู มาดิได้ทีละ 4,000 จัดไปลูก จนกว่าจะหมดตูด มา6แต้ม โอ้ จั่วดีไหม ยังไง6แต้มพอแล้วอ้าวเอก โอ้เย่ คูณ2แค่ ผู้ชนะ มาเลยลูก 4,000 ว้าปอกเก้าอะ มาดิครับก็มาเลยฮะ แหมพี่มันเซียนอยู่แล้วยอดเซียน นะ ในรอบละ 4,000 แทงเข้าไปแทงให้ลึกสุดใจลูก มาเหอะโอ้แต้มเดียวไปเอ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยแห ไม่เป็นไรรอบนี้นะครับรอบนี้เราถือว่าหยวนเนาะถือว่าหยวนแต้มกูก็ยังชนะ เย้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  yes yes เงินเราไป 45,000 แล้วครับท่านผู้ชม 45,000 นะครับแต่ไม่รู้สกุลอะไรนะฮะ สกุลดิจิตอลมาโอ้กูเห็นแล้วป9 2แต้มค่ะ มาไหมลูกมาลูกโอ้ย2แต้มมีโอกาสครับมีโอกาส0ใน1ก็ยังดีนะฮะ0ใน1ก็ยังดีนะครับ ต้องมาแล้วแหละโอ้มัน7แต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ทุนอยู่เราได้ทุนอยู่ มา ช่วย วัดแม่งแต้มเดียว มาดิ มันป9อ๋อแม่งเอ้ยอะไรอ่ะมือไม่ขึ้นละ 4,000เองเหรอให้แค่ 4,000 เองเหรอได้ ชวบแม่งเอ้ย มาดิ9ตัว สัตว์ ท่านผู้ชมครับ9อยู่ไหนฮะ9อยู่นี่พ่อมึงเอ้ย2แต้มแม่งเอ้ยเสียเงินอีก ก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิฮะ ดูก่อนดูขวัญขวาซากซะก่อนน้อง พี่อะถึงใจ แปดแม่งแต้มเดียวควย อะไรเนี่ยมันปอกแปดโอ้มันปอกแปดเจ้ามือ นี่โกงกูหรือเปล่าเนี่ย แทงไปอีกครับลูก double two ยึบ7แต้มเราอยู่ครับเราอยู่ฮะ ไม่จั่วครับไม่จั่ว อยู่นี่แหละกำลังดี มาสิมาเลย โอ้โห แตกสิอย่างเงี้ย ของพี่จ้า แทงไปอีกครับผม มาละต้องมาเหอะ โอ้ยเอาแต้มเดียวแม่งเอ้ยจุกเลยกูมันปอกเก้าอีกโอ้เจ้ามือมึงปอกอีกแล้วมึงปอกดี ไม่เป็นไรครับเราสู้ฮะเราสู้สุดใจ เสียงเพลงมันชิลเหลือเกิน ชิลเหลือเกินกูปอกเก้าดิเอา คืนทุน ไอ้น้อง คืนทุนพี่มา เล่นกับ เจ้าอยู่นี่แหละเล่นกันสองคน หรือว่ากูเล่นคนเดียววะเนี่ยแต้มเดียวอ่ะ เอามาดิ ขอเล่นเหลี่ยมแม่งเลยไม่คุ้มเลยว่ะไม่คุ้มเลยนะแบบนั้นอ่ะ โอ้อะไรอ่ะแต้มเดียวเดี๋ยวแค่ป๊อกเดี๋ยวให้นั้น ไม่มันเลยครับโอ้ยขอโทษกดลดเสียง2แต้มมัน2แต้มแม่งเอ้ยไม่ฟุกให้กู0แต้มเลยวะจุกหน่อยเงี้ย มาเด ขอเปิดแบบชุด3แต้ม โจทย์อัตโนมัติมา come on โอ้ไม่เอา6แต้มยังกำลังดีกำลังดีดวงกำลังขึ้น ดวงกำลังขึ้นนะน้องดวงกำลังพี่กำลังขึ้น นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับโอ้แต่สะใจจริงๆครับเราเป็นผู้ชนะนะครับผม นะฮะมันก็คือเกมเกมหนึ่งนะฮะโดยไม่ใช้เงินจริงๆนะครับเราไม่ควรเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าแล้วออกยากนะครับวงการนี้ผมรู้ดีนะ0แต้มนะครับ แต่ถ้า คิวมาแล้วก็ว้าวเย้ แจ็ค QK อะไรวะแจ็ค QK โดนกูแน่มึงโดนกูกี่เท่า ถ้าเรียง 16,000มึงเสร็จกู วู้ yeah baby come on bitch ดูทีสิ ปอกเก้าไปสองเด้งดิมึงสองเด้ง12,000โอ้โหร่ำรวยเงินทองไม่ใช่ค่ะพอแล้วครับท่านผู้ชมแค่นี้แหละนะฮะสวัสดีครับ